Hotel Lock ที่ผ่านการทดสอบ Waterproof ไอ พี ห้าสิบสี่ ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตุ๊กตาและช่องของ ORBITA Thailand ค่ะ และวันนี้ตุ๊กตาจะมาแนะนำกับ Smart Hotel Lock by ORBITA Professional and Innovative ค่ะ
รุ่นที่เหมาะกับการติดตั้งภายนอก นั่นก็คือรุ่น อี สามศูนย์สี่สอง ค่ะ ตัวเครื่องผลิตจากสเตนเลสมาตรฐาน สามศูนย์สี่ แข็งแรงทนทานต่อสภาพอากาศ
วัสดุที่ผ่านการทดสอบ Waterproof ไอ พี ห้าสิบสี่ กันน้ำและกันฝุ่นได้เป็นอย่างดี และสามารถทนความร้อนได้นานถึง หกสิบแปด นาที สามารถติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอก
ดีไซน์สวยทันสมัย ได้รับความนิยมจากเครือโรงแรมนานาชาติ ใช้พลังงานจากถ่านอัลคาไลน์ขนาด สอง เอ จำนวน สี่ ก้อน
ใช้งานได้นานสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ เดือน
เหมาะกับบานประตูที่มีขนาดความหนาตั้งแต่ สาม เซนติเมตรขึ้นไป
เหมาะกับหน้างาน Sea View หรือ Outdoor รับประกันสินค้ายาวนานถึง สอง ปี พร้อมทั้งยังมีฝ่ายบริการหลังการขายเพื่อดูแลคุณ คุณลูกค้าท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อฝ่ายขายของเราได้ตามที่อยู่ด้านล่าง หรือแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้นะคะ สำหรับวันนี้ตุ๊กตาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ